ยกเลยยกเลย บัดแม่บ้านมายกมันเข่าได้พี่น้อง ได้บ่หลายครับพี่น้อง ได้พ่อได้ไว้มกให้ผู้เฒ่าครับผม สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม มาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเติบครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มายกสะดุ้งครับพี่น้องยามแลงครับ หน้าหนาวแล้วพี่น้อง มากับแม่บ้านคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
ยกบาทแรกแล้วครับแม่บ้านบ่ถืกหยังพี่น้อง สิได้กินบ่ครับมื้อนี้ หาถามมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ จักสิได้ปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ครับมื้อนี้สิบ่ได้ได้แต่บรรยากาศนี่บ่พี่น้อง น้ำมันแห้งหลายไหมครับพี่น้อง แต่ว่าปลาก็บ่อนอยู่ บ่ถืกไหมพี่น้อง หมู่เพิ่นก็เอาปลาหลายแหละครับ บัดแม่บ้านมายกมันเข่าได้พี่น้อง บัด ผมยกไหมครับผมเลิกงานก่อนไหมครับผมมาก่อนแม่บ้าน บ่ได้ไหมครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นมาทีหลังเพิ่นได้ครับ ลมแห้งแห้งไหมครับพี่น้อง ลมหนาวมาอีกแล้วครับ รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ปลาบ่เข้าแม่พี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้องไทบ้านอีสานบ่ได้มาหาอยู่หากินให้พี่ให้น้องเบิ่ง ติดภารกิจครับพี่น้องงานหลายครับช่วงนี้ ยกเลย บัดเทื่อเข่าไหม โอ้บ่มีหยังแม่พี่น้อง อากาศก็หนาวพี่น้องลมว่อยๆอะครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุก คนนะครับเด้อที่ยังให้การติดตามกับ ทีมงานไทบ้านอีสานครับผม เป็นกำลังใจกันไปนานๆเด้อพี่น้อง ติดไหมบ่ โอ้ไปตั้งใส่ไม้ ถือป่าอยู่ครับพี่น้อง ถือไข่ซะบ่ เดี๋ยว งูตาย งูตาย งูมันตาย ปลามันบ่ค่อยถืกเนาะ ยกเลยยกเลย บ่ได้ไป
โตสองโต กี้มาแล้วได้หลายทีนี้บ่ได้
บาทละตัวสองตัวเนาะ ก็พอได้หมกอยู่เนาะ บ่ได้หลายคือแต่เก่าแล้วพี่น้อง ปลามันก็สิหมดเลยจังไดบุครับนี่ หมู่เพิ่นมาทุกมื้ออีหลีนะครับบ่ได้เว้นมื้อเลย ใดก็หาอยู่หากินครับพี่น้อง หม่องสุดท้ายไปซ้ำแล้วก็กลับมันเริ่มสิมืดแล้ว ก็พอได้หมกแล้วก็พอละมื้อนี้ ก็ได้แต่บรรยากาศล่ะครับฝากพี่ฝากน้อง ระวัง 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 ถืออยู่บ่โอ้ยสิล้ม ติดอยู่เทิง มันไหม้คือบ่เอาออก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ล่ะพี่ครับพี่น้อง ก็พอได้หมกอยู่ครับ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ ได้บ่หลายครับพี่น้อง ได้พอได้ไว้หมกให้ผู้เฒ่าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไทบ้านอิสานเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับ